โยมาอยู่กันในเกม FIFA Online 4 กันอีกแล้วนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็จะมาลองกองหลังตัวใหม่หน่อยนะครับผมก็ตัวนี้เลย Laurent Koscielny นะครับผม ปี EBS+8 ก็คือตัวนี้ผมแบบอยากได้มานานแล้วนะครับผมแต่เมื่อก่อนราคามันแพงนะครับเป็นแสนกว่าล้าน แต่ตอนนี้ราคามันรีนะครับผมเหลือ 30,000 กว่าล้านแต่มันไม่มีในตลาดนะ ผมก็ลองตั้งเล่นๆดูนะครับตั้งราคาต่ำด้วย ตั้งไว้ 33,000 ล้านนะครับมีคนขายเฉย ได้มาถือว่าแบบตอบโจทย์เลยผมอยากได้อยู่พอดี เดี๋ยวไปดูนะครับผมราคาตอนนี้เห็นป่ะยังไม่มีคนขายผมตั้งไว้ 33,000 ตอนนั้นมีคนแบบ ขายเฉยเลย stat เริ่มต้น116นะครับผม เมื่อก่อนมันแสนกว่าล้านตอนนั้นผมเก็บตังค์จะซื้อแล้วนะแสนกว่าล้านนะ แต่โคตรดีเลยราคาประมาณ 3-4-5 วันแม่งรีลงมาเหลือ 30,000 ล้าน ผมก็จัดเลยอีกตัวก็น่าจะเป็นแคมเบล แต่ตอนนั้นแคมเบล 42,000 ผมไม่ซื้อผมขี้เกียจซื้อไงผมว่ามันต้องลงกว่านี้ ไอ้เหี้ยแม่งไม่มีขายเลยทีนี้แต่ก็ไม่เป็นไรผมรอได้ผมว่า115แคมเบลเนี่ยราคามันน่าจะถูกกว่านี้นะ ขนาด Koscielny ผมตั้งไว้ 33,000 116มันยังมีคนขายเลย เนี่ยตัวใหม่ล่าสุดนะครับตอนแรกผมเล่นเป็นปี VDR นะครับผม แล้วผมก็มาเล่นปีนี้อันนี้เลเวลยังไม่เต็มนะเลเวลแค่3นะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูผมเล่นไปได้ตา2ตาเองมั้ง Koscielny ปีนี้นะครับ นี่นะ โอเคมาดูพลังแล้วก็อะไรนิดนึงอันนี้เลเวลแค่3นะลืมบอกไปแล้วหรือเปล่านี่นะครับยังไม่เต็ม มาดูนะครับผมพลังก็ นิสัยที่มีอยู่ก็เป็นแบบโหม่งบอลได้ดีอย่างเดียวนะครับผม โอเค skill move 4ดาว FP 20นะครับส่วนสูง186น้ำหนัก75กิโลกรัมรูปร่างผอมนะครับถนัดซ้าย3ขวา5แต่มันไม่สำคัญหรอกมันเป็นกองหลังนะ กองหลังชาวฝรั่งเศสนะครับผม นิสัยผมก็ใส่ให้ตามนี้เลยนะครับผม เนี่ย ปึ๊บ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 นี่นะครับประวัติราคาแบบโคตรถูก ได้มานะครับผมวันนี้เลเวลไม่เต็มก็คือเด่นๆมาดูตอน CB นะครับผม เด่นๆไปด้านแข็งแกร่งนะครับผมกระโดดสไลด์ ประกบตัวเข้าปะทะ ส่งสั้น ส่งสั้นถูกละแล้วก็โหม่งบอลปฏิกิริยาแล้วก็ดุดันนะครับผม ดูดิโอ้โหโคตรโหด ได้มาราคาถูกนะครับผมเข้ามาเสริมทีมบวก8สวยๆเลยนะครับผมตัวนี้ โอเคแต่ถ้ามันมีตัวบวก8เพิ่มเนี่ยผมว่าจะเอา2ตัวนี้เป็นบวก8ด้วยนะมันก็จะได้แบบ boost บวก8ไปด้วยนะครับผม เนี่ยตั้งแต่ครึ่งนี้ลงมาเนี่ยผมจะทำบวก8ให้หมดเลยแต่ด้านบนเนี่ยผมก็ทำเป็นไอคอนบวก5โอเคเดี๋ยวไปลองดูในเกมสักตาดีกว่าว่ามันเหนียวหรือเปล่า ตัวนี้นะครับผมหลังแต่ผมบอกเลยตัดบอลโคตรดีอะปีหน้า แม่งโอเคไปดูในเกมดีกว่าจะไปโอเคมาครับผมเจอคู่ต่อสู้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเป็น full ลิเวอร์พูลอ่ะไม่ใช่แหละ full meta ผสมลิเวอร์พูลเพราะว่ามีเอโต้กับบาลักด้วยนะครับผมแต่ส่วนใหญ่มันเป็นลิเวอร์พูลแหละของมัน ก็คืออันนี้กดใน rank นะครับผม rank ผมก็ค่อนข้างจะแบบสูงแล้วนะ Challenger เนี่ย ก็แบบ มันไม่ค่อยได้ยิงเยอะแล้วนะครับผมตอนผมอยู่ World Class อ่ะมันจะยิงกันแบบโอ้โห5 6 7ลูกอ่ะ ตอนหนึ่งนัดนะครับผมเดี๋ยวนี้ยิงแบบ3ลูกนี่ก็สุดแล้วนะ ใน rank อ่ะเพราะว่ามันเน้นถ่วงกันเยอะไงเข้าใจแหละไม่มีคนอยากแพ้ แต่ก็
อาจจะมีจุดผ่านลูกนี้เข้าไปแล้วครับ
rank World Class แม่งก็ไม่มีใครอยากแพ้หรอก แต่อันนี้มันแบบ
เฟร์นันโดตอเรส
มันยังไงอ่ะ มัน rank มันสูงกว่าเห็นปะโอ้ยตัดบอลได้วะกอเซียวโอ้โหกอเซียวดูดิ
ลูกนี้ เก็บกันได้ดี
มาถึงก็ทำเอ้ยอะไรเนี่ยเย็ดแม่เนี่ย
ก็ ก่อนก็ฉวยโอกาสเลยครับ
เอ้ากูโดนกูจนได้เอาไม่โดน
จังหวะ ยิงเลยครับโอ้โห
มั่วไปหมดครับผมเห็นปะกอเซียวแม่งตัดบอลโคตรดีอ่ะ
ชาก้า
ปีที่ดีที่สุดแล้วมั้งของกอเซียวน่าจะใช่ละ ไปไหนดีวะ ไป ตัวต่อไปก็น่าจะเป็น ไม่แคมเบลก็เวล่านี่แหละหรือว่าชาก้าบวก 8
ชาก้า
ก็ต้องดูกันอีกที โอเค ผมก็ต้องเล่นรัดกลุ่มนะครับเพราะว่าผมจะตกแรงด้วยไม่ใช่จะตกแรง คือวันนี้ผมไปเล่นมา
ปืนเข้าไปหากันครับ
เล่นไป2ตานะครับผมวันนี้ ตาแรกเกมค้างไอ้สัตว์หลุด
เลยครับ
เท่ากับผมแพ้เลยตาที่2ไปเล่นมากดเริ่มเกมปุ๊บหลุดเลยนะครับผมแล้วพอเข้ามาอีกทีเอ้าแพ้ละ โอ้โหโคตรเหี้ยเลยวันนี้ คือผมก็ต้องเล่นดึงเกมนิดนึง
ซามูเอลเอโต้
เพราะว่า
มิเชลบัลลัก
แพ้ไม่ได้อะแพ้อีกผมก็ตกแรงละ
ซามูเอลเอโต้
โอเคดูดิ กอเซียวนี่ตัดบอลดีเกิน โอเคเราก็ ตานี้ก็ถือว่าโฟกัสกองหลังไปละกันนะครับผมมาดูว่าผมจะเสียบอลเสียประตูหรือเปล่ามีกองหลังแบบระดับเทพ อยู่ในทีม กองหลังพลังเยอะสุดแล้วนะ116ในทีมผมอะ
เปิดย้อนกลับไปให้กับเพื่อนเลยครับ
โอเค มันอยู่แค่ rank World Class 1มันจะมาเทียบอะไรกับเรา
บอลลงแล้วเลยครับ
จัดไปครับผมแบทริกเวล่า
อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
ปีนี้มันดีนะครับผมแต่เรื่องการส่งบอลแบบสร้างจังหวะให้เพื่อนมันไม่ค่อยดีปีนี้ ผมเลยว่าจะเปลี่ยนเป็นปี BTB บวก8แสนกว่าล้านนะครับผม
ซามูเอลเอโต้
แต่เห็นเขาบอกกันว่า PMC บวก8เก่งกว่าแต่ผมไปดูมาแล้วนะครับผมชอบ BTB มากกว่าเพราะว่ามันมี ไอ้ Playmaker ไง skill อ่ะมันสามารถสร้างโอกาสให้เพื่อนได้ดีนะครับผมเลยชอบปีนั้นมากกว่า
ซามูเอลเอโต้
แต่ BTB มันอาจจะเก่งกว่าแหละแต่ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ผมเคยเล่นทั้ง2ปีแล้วนะเล่นบวก 5
ไปครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไป
ก็แทบไม่ต่างกันนะเวียร่านะ
และลูกนี้
เพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยให้มันขึ้นไปยิงอยู่แล้วนะครับผม
บอลไปโดนผู้เล่นกองหลังออกนะครับได้เป็นลูกเตะมุมแล้วครับ
นานๆจะให้มันขึ้นไปยิงที มันก็ไม่ค่อยเติมขึ้นไปยิงอยู่แล้วนะเวียร่านะครับมันยิงไกลไม่ค่อยดี แต่ถามว่ามันพอยิงได้ไหมมันก็พอยิงได้นะครับไม่ขี้เหร่จนเกินไป โอเคไปนำไปก่อน1ประตู ต่อ0ไป coming soon ไปแล้วครับผมเวียร่า ชาก้าเบิร์กแคม กวาดมา ส่งไปเวียร่าสวยสวย อุ้ยเย็ดเป็ดแข็งเกิน เทรน น้องเทรน มา น้องเทรนพี่เทรน ทำอะไรดีวะ มาช่วยหน่อยละกัน ไป ส่งมา
ชาก้า
ส่งมาโอ้ยไอสัตว์ตัวยิงกูไปไหนหมดนะ
เอาครับตอนนี้
มีแต่กองหลัง เมื่อกี้ผมนึกว่าตัวนี้เป็นชาก้าเนี่ยเลยส่งให้แม่ง
พยายามเล่นเกมรุกไกลนะครับ แต่ต้องระวังการเสียฟาวเหมือนกันครับ
ไอสัตว์โซกาติสนี่ว่า มาครับผม
เจมส์มิลเนอร์
เจมส์มิเนอร์ เฮ้ยยกมาแล้ว โอ้โห โล่งด้วยตรงนี้ ซาร่า21นะครับผม
ดูครับรับส่งต่อบอลกัน
อุ้ย โดนปะเนี่ย โอ้โห
เฟร์นันโด ตอเรสทำได้ครับ
โดนว่ะ ไอ้เหี้ยเสียโง่เลยผมอะไรวะ เสียโง่โคตรง่ายเลยว่ะ โดน
ประตู
1 ประตูต่อ 1ละ โอเคมา
อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
โคตรควายสัตว์
เป็นช่วงสุดท้ายก็ว่าได้นะครับที่พวกเขา
ผมแบบไม่คิดว่ามันจะเล่นแบบนั้นจริงนะเมื่อกี้
เร่ง ก็
แต่ก็ช่างแม่งไอ้สัตว์กูเสียไปแล้วทำไงได้ล่ะ โอ้โห เสียดายเลย เสียลูกโคตรโง่ไป
เลี้ยงพาบอลผ่านไปได้ครับ
ปั่นไปแล้วครับผมเอียนไร
ก็ยิงเลย
คมเหมือนกัน โอ้โห
ลูกนี้ได้อย่างเฉียบขาดจริงๆครับ
มา เชิงผมหนากว่ามันตั้งเยอะ
ประตูตาข่ายเลย
จะให้มาแพ้ง่ายๆก็
ครับ
ไม่ใช่เรื่อง
ยิงได้ทรงพลังจริงๆครับลูกนี้คมกริบครับ
ไม่ใช่เรื่องใช่ราวนะครับ
มีความแม่นยำจริงๆครับเรียกเข้ามา
จัดไป ตอเลส EBS ผมจะไม่เสียโง่มาละครั้งนี้ เราจะเล่นแบบไม่ประมาทศัตรูเด็ดขาด
ส่งต่อบอลกันครับ
ไม่ประมาทศัตรูเด็ดขาดโอเค
แรงมือคมตายเลยครับ
ตัดบอลโคตรดี ด้วยความที่มันเป็นปี EBS ด้วยนะ ผมเล่นเป็นปีนู้น ตอนแรกเล่นเป็นปี VTR ไง มันก็ AI มันก็เก่าแล้วนะ มาเล่นเป็นปีนี้แบบรู้เรื่องเลยสัส ปั่นไปอีกหนึ่งครับผม เอียไล
ลูกนี้
เอียไลสไลเดอร์ โอ้โห ตัวนี้อย่าให้มันได้ยิงเด็ดขาดนะครับ เอียไลเนี่ย ได้ยิงแล้วคมกริบไอ้สัส
อย่างน้อย 3 นาทีนะครับในช่วงทดเวลาที่ยังต้องลุ้นกันต่อครับ
คนบอกคมกริบทำไมไม่เล่นแทนอองลี คือชอบอองลีมากกว่าเอาจริง หมายถึงทั้งในชีวิตจริงทั้งแบบ
ชาก้า
ทั้งในเกมอะชอบอองลีมากกว่า เอียไลเนี่ยผมเกิดไม่ทันจริง เกิดไม่ทันเล่นนะครับ ไม่ทันเอียไลเล่น
เรากลับมาที่สนามเอมิเรตสเตเดียมกันอีกครั้งนะครับและตอนนี้เกมในครึ่งหลังเริ่มแล้วครับ
แต่อองลีอะผมทันอยู่ตอนนั้น โอเค อองลีแบบชุกแบบรุ่งเรืองเลยตอนนั้น โอ้โห แต่ไม่ทันแบบ ไม่ทันนู่นนะ ไม่ทันตอนมันคว้าแบบ
ซาดิโอมาเน่
แชมป์ไร้พ่ายนะ ตอนนั้นแบบ 2003 2004 เงี้ยผมแบบ ได้ 3-4 ขวบเองตอนนั้น <laughs> ยังดูบอลไม่เป็นเลย
เฟร์นันโด ตอเรส ชาก้า
โอเค โอ้โห เย็ดแค่นะ กูว่าแล้ว กูจะไม่พลาดให้มึงง่ายๆอะไรเนี่ย
มิเชล
โอ้ นึกว่าเสียฟาว มาแย่งบอลกูแล้วกูเสียฟาวไอ้สัส ลาวเกินนะแบบนั้น ไป ไป เวล่า เอาอีกเปล่า เวล่าบอกพอก่อน พอก่อน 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 โอ้ย จะปั่นอยู่แล้ว ชาก้าเนี่ยตัวทีเด็ดของผมเลยหมายถึงการยิงไกลอะ ทำอะไรครับ โอเค อันนี้มาแบบมันถือว่าดูกองหลังไปละกันนะครับผม ก็เห็นปะเหนียวอยู่นะกองหลังผม แต่มันก็เล่นกัน4คนนะหลังผมก็จะชมคนเดียวก็ไม่ได้ มันก็ต้องชมทั้ง4คนถ้าไม่เสียประตู โอเค แต่ Koscielny มันดูจะเด่นๆไง
เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดตวัดเข้าไปแล้วครับ
ไปอีกหนึ่ง เอาไอสัตว์จับบอลอย่างนี้ จับบอลอย่างงี้ ไปแล้วครับผมเยไลเนี่ยโมงดีด้วย
เอาละครับโอกาสมาแล้วครับเปิดบอลแล้วครับ
โมงดีด้วยโชว์ไปที่ ยิงโอ้โห โคตรเบา
แล้วก็เข้าจังหวะได้วอลเล่พอดีครับ
เมื่อกี้ถ้ายิงเข้านี่สวยเลยนะ จับบอลมาแต่งหนึ่งจังหวะไอสัตว์ แต่ผมไม่น่าจะมีปัญหาเนี่ย Koscielny ครับผม EBS +8 อุ้ยแทงแทงแทงมีการแทงกันเกิดขึ้น โอเคครับผมเบยาลิน
ชาก้า
นึกว่าจะโดน เกือบจะโดน โอเคครับผมเบอร์แคมมาแล้วจังหวะนี้ เอ้า VA รวยครับผม
ว่าเกมนี้ผู้ตัดสินก็พยายามที่จะเปิดเกมให้ไหลลื่นไปครับ
วิ่งมาชนเบอร์แคมไม่สัตว์ โอ้โห คือส่งบอลปุ๊บวิ่งมาชนไอ้สัตว์โคตรระยำ
ชาก้า
ไป ไป อยากให้ชาก้ากูได้ยิงเหมือนกัน ตัวไหนก็ตามไอ้สัตว์ถ้าได้ยิงแล้วโดน อุ้ยเย็ดเป็ดเอ้ย
ลูกนี้ต้องชมเลยครับว่าเขาเองสัตว์ได้เยี่ยมจริงๆครับ
ว่าจะให้อะไรซัดแฮตทริกหน่อย จัดไป Koscielny ตัวนี้โหม่งดีด้วยนะครับผม กองหลังส่วนใหญ่มันก็ต้องโหม่งดีๆอยู่แล้วนะครับผมเซนเตอร์นะ ถ้าโหม่งไม่ดีอ่ะมันไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่
เสียบอลไปแล้วครับ
เพราะว่าตอนเตะมุมอะไรแบบเนี้ยให้มันออกแบบขึ้นมาโหม่ง
เฟร์นันโดตอเรส
โอเค จัดไป ได้มีโอกาสโหม่งเยอะๆหน่อย ไปอีกแล้วครับผม เอียนไหล เอียนไหลสไลเดอร์ เอียนไหลสไลเดอร์หลอกมา สไลเดอร์หลอกอีกที เอ้าไอ้สัส รอบนี้มันไม่ไล่บอลไง
มิเชลบัลลัก
แต่ผมไม่น่ามีปัญหาละ
เฟร์นันโดตอเรส
ลงแรงคือแบบ ได้ชนะแล้วแหละเอ้ยอะไรเนี่ย มึงจะชนกระเดงหาพระแสงอะไรอะ โหมันเล่นง่ายๆแล้วป่ะนะไม่น่าง่ายแล้วลูกนี้โอเค
แล้วก็โอกาสลงส่งของเขาครับ
เคลียร์เอ้ย
นะครับ
ไอ้ตลก
มีลุ้นอยู่นะครับ
โอเค Koscielny มาทันเวลานะครับเมื่อกี้
มาเก็บบอลตรงนี้ก่อนครับ
เกือบโดนไอ้เย็ดหมานั่นยิงละ ไปไหนดี ส่งไปก่อนละกัน ไปแล้วจ้า เบิร์กแคมป์บอก
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ
ไปแล้วจ้า โอ้โห เอ้ย
ยิงเลยครับ
ลูกยิงลูกเลี่ยทำไมมันเข้ายากจังวะ ผมยิงไม่เข้าเลย Koscielny อยู่ไหนวะนะ เผื่อให้มันมาโหม่งบ้าง เนี่ยเบอร์30เนี่ยใช่ปะ เออใช่ละ เปิดมา อ๋อไอสัตว์เปิดอะไรเนี่ย ตลกแดกแล้วมึง เปิดลูกแบบนั้น โอเคว่าจะให้ Koscielny มาโหม่งหน่อย
เฟร์นันโด
ทำประตู โอเค Koscielny วิ่งมาลงหลังแล้วนะครับ ผมใส่แบบ ถ้ามันแบบไม่ได้บอลให้มันแบบกลับหลังอะแบบดีนะครับผมไอ้โค้ชเนี่ย
มิเชลบัลลัก ซามูเอลเอโต้
คือพอมันไม่ได้บอลมันจะกลับหลังมายืนแบบประจำตำแหน่งอะ จัดไป อีกหนึ่ง โอ้โห ขออีกเม็ดได้ปะ นี่3เม็ดนี่โหดแล้วนะครับผมในแรงค์ผมบอกเลย คนโหดเขาเล่นกันแล้วนะ ส่วนใหญ่เม็ด2เม็ดเนี่ยก็หรูแล้ว หรูหราแล้ว โอ้โห ออกแล้ว
ลูกนี้เป็น
อะไรวะ
แบบนี้ลุ้นแล้วนะครับ บอลมันข้ามคานไปอีก
บ้าจริง ยิงออกกันเป็นว่าเล่นอีกแล้วนะจ๊ะ
เฟร์นันโด ตอเรส
อะไรนะทำอะไรนะ โอเค
ซามูเอลอลอนโซ
มันเล่นแบบนี้เราก็สบายใจไป
คาดว่า
เฮ้ย มันจะแทง โอ้โห
2 นาทีครับ
ได้อยู่
แล้วก็เป็นอีกครั้งครับที่ผู้รักษาประตูยังคง
Koscielny เกือบเป็นแพ้แล้วเมื่อกี้
ได้อย่างสุดยอดครับ
เกือบเป็นพาหน้าแจ้แล้วไง โอ้โห หมดซะก่อนครับผม 3-0 โอเค เฮียอะไรแม่งโหดจริงว่ะ จะไป มาดู Koscielny นำโชคหรือเปล่าครับผม แต่ผมเล่น2ตาแรกมันได้การ์ดบวก8เลยนะ ลุ้นการ์ดบวก8อะแต่ผมไม่ได้การ์ดบวก8อันนี้เอาการ์ดบวก6พอแล้วกัน จัดไป โอ้30 ล้าน โอ้ ผมจะเรียกอันนี้อยู่แล้ว อีกแล้วเหรอวะ สัตว์เอ้ย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับ Laurent Koscielny นะครับผม ไม่รู้จะแบบเล่นยังไงดี เพราะมันเป็นกองหลังอะนะ ถ้าเป็นกองหน้าว่าไปเรื่องหนึ่งมันจะแบบเอาไปยิงอะไรได้นะครับผมกองหลังมัน ดูการสกัดบอลอะไรพวกนี้อย่างมากก็ดูการลูกเปิดลูกเตะมุมอะไรประมาณนี้นะครับผม แต่จะเอาไปยิงมันก็แบบลำบากนิดนึงนะ ถามว่ามันยิงได้ไหมก็พอยิงได้แหละเพราะว่าความเร็วมันก็มี เดี๋ยวลองไปเทียบกองหน้าดูนะครับผมว่ามันเป็นไงสมมุติผมเอาไปเล่นหน้านะ ความเร็วสปีดต้นมีดูจบสกอร์ดิมีปะจบสกอร์ไม่มีนะครับพลังการยิงก็น้อย ยิงไกลก็ไม่ได้มันเป็นกองหลังอะนะจะไปเล่นกองหน้าก็กระไรอยู่ถ้าเอากองลีมาเล่นกองหลังเห็นปะก็ไม่ได้เหมือนกัน โอเคครับผมก็ ประมาณนี้ละกันสำหรับ Laurent Koscielny กองหลังอีกหนึ่งตัวนะครับผมถือว่า เสริมทัพมาสำหรับผมนะผมว่าคุ้มค่านะตัวนี้เสริมทัพมาแบบ ในความคิดผมคิดว่ามันคุ้มค่าอยู่นะสำหรับเงิน 33,000 ล้านนะครับ ผมอยากได้มานานแล้วตัวนี้ผมคิดว่าต้องเสียแบบ เยอะกว่านี้ด้วยซ้ำ ตอนนั้นตอนมันลดลงมาเหลือ 70,000 ล้านนี่ผมกาจะ ดึงเลยนะแต่แบบ ตังค์ไม่มีไงโชคดีไปสัตว์มาตั้ง 33,000 ได้เลย โอเคเจอกันคลิปหน้าเหมือนเดิมครับผมไปละ